สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนทุกคน พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง น้องสาวหล่าพากิน
เปลี่ยนชื่อช่องแล้วเนาะ
บ่ได้เปลี่ยน ช่วงนี้เข้าในช่วงกินพี่น้องเอ๋ยเนาะ คันช่วงเที่ยงๆ นี่สิเป็นรายการกิน มื้อนี้ก็สิตำบักหุ่งใส่กับปลาหมึก น้ำกำลังต้ม
เจ้าก็ว่า วาสนาน่ะแม่สะ บอกนะแม่ วันที่ใดเขา
17 มีแต่อยากว่า 11
วันที่ 17 มื้อนี้วันที่ 7 10 มื้อ พักหยังคือเหิงแท้ พักเฮียนแรกบ่
พักเฮียนหนึ่ง พักเฮียนหนึ่ง มื้อนี้วันที่ 7 พักอาทิตย์หนึ่ง
10 มื้อ วันที่ 17 พู้น
17
อ้าว เจ้าว่าวันที่ 17 บ่แม่น วันที่ใดซะ
10 มื้อเนาะ
อ้าว ก็ 10 มื้อ บ่สิว่า 7 มื้อนี่แหละ
ข่าววันที่ 17 เพิ่นพักวันที่ 17
ตอนนี้กำลังยำพี่น้อง น้องสาวหล่าเพิ่นสิโชว์ฝีมือตำ กินแต่ตำกับตำแล้วก็ตำพี่น้องเอ้ย
ตำกัน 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 เอา เอาละไง เอาละไง
หนุ่มๆ ก็มาพี่น้อง
โอ้ย ทาน
สวัสดีป้าลุง อะไรปุ๊
บ่าวต้า บ่าวลุงพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
พากันแกะหมากกระถินอีกแล้ว
อย่าได้ยืน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องลุงแหน่เด้อป้าลุง
ช่องบ่าวลุงพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดเบิ่ง
บ่าวต้านำเด้อป้าลุง
ช่องบ่าวต้าก็อย่าลืมเข้าไปกดเบิ่งคือกันพี่น้องเอ้ย
สองคนเท่านั้น
สองคนเท่านั้น คือเข้าไปเบิ่งกันนะ เบิ่งของเขยหล่า
เฮ้ย บ่ได้ บ่ได้
เอาว่าเลยสองคนเท่านั้น
อ๋อ เข้าไปเบิ่งไปติดตามรับชมสองคน
เออ อ่ะ อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืม
หลายคนนี่ก็บ่ได้ชิมฝีมือป้าติ๊งมาแต่เหิง
มื้อนี้แหละเพิ่นสิตำ
ป้าติ๊งสิบ่
ชิมฝีมือป้าแล้ว งามขึ้นก็ต้องตำแบบชิมเซ่เนาะ
ช่วงนี้จักสิไปทางใดพี่น้องเอ้ย มีแต่รายการกินกับกินแล้วก็กิน
กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ตื่นมาแล้วก็กิน กินแล้วก็นอน
สงสัย
บ้านหลังสีเขียวฮานาชาแนล
กินบ่ กินแล้วน่าเสียนะ น่าสิไปหาไม้เครื่องไปช่วยงานบ่าวดาว แต้มชื่อแต้มเสียไว้ บ่แล้วคนไปเป็นรถไถ
เตรียมไก่ไปก็ได้ไปเป็นไก่ขวัญ
ตั้งหาเบิด
เออไก่ขวัญอยู่พุ่นเด้อเนาะ
ทางฝ่ายเจ้าสาวบ่
แม่น
เจ้าสาวเป็นคนหาเนาะ
แล้วก็มาไล่กัน
เออ เพราะว่าที่มาเสียเงินทีหลัง
มันก็เสียนะเห็น ค่าไปคนกับคนครึ่ง ค่าไก่ควัน ค่าไข่
อิหยังก็มันบ่แม่นปัญหาแล้วแหละ
เออ
เพราะว่าแนวใดก็แต่งอยู่แล้ว <laughs> มันบ่แม่นปัญหาแล้วแหละ
ต้องคนครึ่งนี่
ใครจะเอาแต่งวิทย์แล้ว
แต่งอีกไหม
ไม่เอา ไม่เอา จะได้อีกวันประมาณ 35 ป่ะถ้าจะเอา
เอาประมาณ 100 ปี
จักสิเอาล่ะ
เฮ้ย สิหมกปีนี้ติ
บ่เคยมีตัวอย่าง
โอ้ เว้าโลด สิเป็นหยัง
เอาไปเลย
ป้าเราเป็นคนอันนั้น ป้าเรา
เมียนะเอาไป
ซอยปลาหมึกพี่น้อง
เอาพี่น้องกระโต
อีได้ปลาเลยจ้ะ
ว่าบ่ปลาแล้วเนาะลูกหนึ่ง
เอ้ย เตรียมโลด ใครบอกเป็นพี่น้องสิได้ปลากันเลย
ปลามันก็บ่ไหวเลย
ลูกหนึ่งกับปาตี้นะ เอามาพี่เด้อ
ว้าย กำลังน่ารักน่าชัง กำลังดื้อนะ ใครแต่บ่ติดพ่อติดแม่ปานใด อยู่นำแต่พ่อใหญ่
นี่บ่ติดบ่าวมี
เออ เอามีด เอามีดเวลาเอาเลย
ส่วนหลายติดพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่
เออ เพราะตอนนั้นพ่อกับแม่มาอยู่บ้าน ไปอยู่นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ กลางคืนมาก็อยู่นำ แต่เดี๋ยวนี้นะอยู่แต่นำพ่อ กลางคืนมาก็ตื่นแจ้งมา ตื่นแต่ละได้ กำลังดื้อเลย
ได้
น้องทางบ้านดง น้องทางหอม ว่าไหลไปไหลมานั้น
กินข้าวห้างหมูบ่เฮ้ย
บ่แหละ เพราะว่าเส้นลูกเส้นหลานน่ะนะ เขาเจ้าก็บ่จักเด้อว่าไหลไปไหลมาพุ่น
ไกลนะ
เอาปู่เป็นคนบ้านดงเด้ แต่เขาเอิ้นว่าไอ้แซดนี่ก็เอิ้นอา เอิ้นลุง
ป้าสิเป็นคนตำพี่น้องมื้อนี้
อิหยัง
ว่าหยัง
ต้มมะนาว
เด้ มะนาวนะบ่พอบ่
บ่าวตาว่าบ่พอ
ลองหรือยัง
อ้าวยังเอาอยู่ว่ะ มือสองสามคู่
มาแน่มีแต่ในนี้
5,000 ร่ำว่า
มาเก่งก็ปากมาเห็น
สามคู่5,000เลยนะ เซฟประจำวัน
อันพอน้องปาร์ตี้นะยันตำบ่แซ่บ
ยันตั้มบดเซ่ ยันว่า ซิม แกงหัวเลย ยกโป้
บ่ได้ตำหึงแล้วว่าซั่น
เน้นเน้นหมึกหมึกเป็นกิโล คนซื้อไม่ได้กิน คนไม่ได้ซื้อได้กิน
ปลาเค็มใช่ปะ
ยันปลาเค็ม
สิลวกเส้นกินกับตำบักหุ่ง
อยากให้อัน เปิดด่านได้เนาะหมึกมันสิราคาถูกลง
เออ เอาใส่น้อยหนึ่งนะซิ ใส่น้อยหนึ่งก็พอ
สิใส่
หมึกลงไป
บ่ปรุงเลย
โอ้คือแบบดีแท้แต่หมอบตอบคานแน่นี่แหละเป็นเคยนะ
บ่สิลวกเส้นบ่
เป็นไผ่ด้วยซะ
เป็นไผ่กันยังจกจกจก
โอ้ยคือดีแท้อย่างจุกจุก
ตำรวจช่วยกันอีกแล้ว
ได้ นี่เอาแบบเน้นๆไปเลย
ขอไอดีได้อเฮ้ย
ฮะ
ใส่ได้ผงนัวน่ะ
ยังว่า
อืม
ร่วมด้วยช่วยกันว่า
ขอบใจ FC ที่เป็นห่วงด้วยว่าบ่ให้ใส่แป้งนัวหลายว่าซั่น แต่คันบ่ใส่หลายมันก็บ่แซ่บเนาะ
สองบ่วง
นานเห็นบ่ยังมีจิตอีก
เนี่ยมัน
ทำบ่ใส่จังไงบ่อยากคักมันเลยเนาะ
เออ ใส่แต่มะนาวบ่ปะ
น่าจะใส่ก็ใส่
เอาใส่บ่ อันนี้
พี่น้องเราป้องปลายอุ้ยเป็นตะแสบเป็นตะนัว
ตำมั่วมันกันนะลุงบ่แม่นตำมะฮุ่ง ตำมั่ว
เอียงก็ยังทำนี่เจดำก็เลยจานหาย
จานไทย
หมอนี่
ไม่
ก็จานละมาเฮ้ย
ไม่ต้องกับต้มชิบโคมสันจิโฮสันชิบโคม
ต้นชิโก้
บอกต่อ
มาพี่ก็ได้ลอย
บ่มีเตียงให้ต่อแม่บ่ไปหาเด้อเฮ้ย
อ๋อที่นางน้ำปลาดำเออนางโลด
บ่เขา
กินแล้วเขา
มาพี่น้องกินข้าวกันแซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
ป้าให้เบิ่งเขา
ตาม
ห้องลุงใช่ไหมลูก
ลุงเข้ามาได้ลุง
ใครใครดีใครได้
กินแล้วหมดเขาก็อาย
เย้ย
กินได้
เอ้ยเรื่องขึ้นน่ะบ่มีอ่าง
เพราะว่าบะเข็มไม่ได้บอกไอ้ตาเด้ป่าละไม้ตามึงเราเสียมันมาเบิกกล้วยให้
บ่ยากร้านน่ะได้เสมอ
ไม่ได้ว่า ทอดประจำคุณนะป่า
เพิ่นโทรหาเมื่อคืน
น้องฉลามเมื่อกี้
ผมบ่ได้ไปก็สิมาเบิ่งว่าบ่ควายให้ป้าแล้ว มาอยู่เฮือนให้
ไปแล้ว หาเด็กน้อยทางใหม่
ตำ ตำปลาหมึกหน่อยหนึ่ง
โอ้ ตำเป็นหมึกเป็นโล ผมสิว่าน้อยหนึ่ง
บ่วงเพิ่นมาแต่ข้าง อ่ะ
โอ้ ขอลืมนั่งเขา
อันนี้ไปดูเลย เอาไป
เอาไปแล้วละที ยับเขาอีกแน่เลย
อยากกินข้าวมาได้
เราบ่ได้กินตัวนี้
สายเส้น
เจ้าออกมาพี้เลย
กินเส้น
น้ำมันตาจะหยดใส่มา
โทรศัพท์ก็กดจังหวะ นี่คือบ่กินบ่ ยังมาพี่เลย โทรศัพท์
เบิ่งในสาวเอื้อยนี่ นอนหมุนผู้ชาย
ใครนั่นน่ะ มันหมุนใคร
แม่ก็เลยรับตาสั่ง
ผู้ใหญ่เนาะ
โอ้ย เกาเหลาเนาะ
มื้อละเนาะ
ความคิด
มามา
ไหนอยู่ตรงนั้น
คลิปหนึ่งเขาเย็นมา บ่มายังบ่มา
น้ำหลีกไม่นี่ กูสิกินนี่
ทำไม
จะมาก้มอยู่ในนี่ มันปิดให้ยังในห้องเฮียนนี่เนาะ
เอาออกก็ได้ลูกเอ้ย ออกกินนอก
ร้านยังมากินพี่
บ่ได้กินตำบักหุ่ง
สบายดีคุณผู้ฟัง
มา มีของ
ยังบ่ทันได้ถ้วย
ถ้วยขยะ
มันบ่เห็นเนาะ อีเปลือกมันบ่ถึง
โอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยำครับ
ว่าสิไปเบิ่งงานแต่เมื่อวานนี้ ยังบ่ได้ไป ข่าวทางโฮงสีเห็นบ่
มันจะมีบ้าง
เขาเปิดไว้ตลอดบ่
ถูกที่
ยามแลงเขาจะบ่ปิด อันยามฝน
บ่ มันก็เปิดทุกที่ เดี๋ยวบ่ปิดดอกนะ
อันยามฝนน่ะปิดอยู่แล้ว เขายังงอควายเขาออก
สะอาดโอ้
กับคนก็เที่ยวเอาหินเลยเฮ้ย ต้องให้ครัวน่ะ
แล้วก็ไปเก็บวางลุมครัว
ให้ประธาน
ไฟประธาน นั่นคือกับพวกไฟประธานได้งัดมาใช่ไหม
แล้วไปออกไม่ใส่
ออกไปแต่กูแล้ว ถามเที่ยง
เออซุ
ถ้าเดี๋ยวลองมันก็สิบ่ฮ้อนเนาะ
เที่ยงกินก็หาก็มีอันเดียว
เที่ยงนะ
ตัวสองนะฝรั่ง
ตัวสอง
ย่างไปเบิ่งสิ ไม้สองแผ่น
ตัวสองน่ะแปดสองแผ่น
มันว่าตัวสองนะ
เออ
เฮ้ย ว่าตัวเห็นห้างเด้อว่ะ ให้เขาเห็นห้างเด้อนี่ แต่มันบ่พอได้ว่ะ
กูก็ตั้งนั่ง
ตั้งหมด
เฮ้ย เอาบ่วงมาก่อน
กูก็ตั้งนั่งกัน
ได้แล้วหยันหมูหยันไม้ดิ เอา
งอจะโต
เป็นบอลนั่นปกติ
ใส่อยู่แล้วงอเจ้าของ
ว่านี่กินปิ้งปลาเค็งแซ่บเลยนะ
ป่ะ
เนาะ
สุดเนาะ
อืม
มันสิบ่หมด
อย่าถอยเด้อ
แล้วว่าปลาดำบ่ได้ไปบ่ต้องเสียใจว่า ป้าน้องอะนะว่ามันลายบัดไปบ่มี
เอ้า น้องต้องเฮาเหยียบอันใด
แม่น
บ่เคยลายไป
บ่แล้วบ่ตั้งน้ำขึ้นเหยียบอันแม่งซ่อนก็คือว่าได้หอนป่า
เอาลาย
โอ้ยมัน
อืม
บ่ลายกับมันน่าสิโยนที่มันมีแต่
ต้ม ต้มแล้วก็เผาเลย
เท่าเลยกับผู้ ยัง
ปลาเค็งสิลายอยู่เพิ่น
เต็ม
มีแต่ปลาเค็ง
อืม
ปลาลายอยู่แล้วปลาน่ะ
ถ้ามันบ่ลายอุตตบามันสิได้นะปลานั่นน่ะลี
ขั้นจูบหอยเต็ม มันยังหก
ปลาเลี้ยงบ่ได้ปลาโต
เขาบอกว่าเนี่ยมันบอก
น้องลุ่มบุญปลาเค็งลาย เอาแต่น้ำมันเหลือก
อืม
น้ำเราเพียงพี่
มองมอลายเนาะ
อยากกินปิ้งปลาเค็งหน่อยลุงนะ
น้อง
สามน้อง
สี่น้อง
ปลาเลี้ยงนะหมูปลาลาย
เพิ่งซองเป็นหัว
พี่น้องแซ่บแซ่บเบิร์ดแล้ววุ้นเส้นนะ
หมดแล้วเนาะที่ทุ่งเดียว
คนเดียว
แต่ว่าปล่อยไว้แล้วครับมาหลับดึกกิน
โอ้ยกินปลาธรรมชาติก็กินกระเสียบ
ปล่อยปลาอยู่สูงเนาะ
ปลาเปลี่ยนมันบกปานใดดอก เบิ่งเบิ่ง นิ้วขาวเลยเบิ่งอะ กินดูเด้อคนกินปานใดก็กิน
จ้ะ เอาแล้ว
นิ้วขาว
อืม
เอาเวลาหยับหน่อยนึง
กินบ่เบิดใส่ถุงเสื้อได้
เนี่ยผัดปลา ร้านเจ้านี่กินแต่พอใหญ่ได้ค่ะ
เอามาขากปาตี้พร้อมได้
เขาย่างเบิ่ง
ปาตี้กินเป็นแล้วบ่เด้เนาะปาตี้
โอ้มาเด้อมาเด้อ
มีแต่ความว่า
มาเด้อ
มีแต่เลือดเด้อครับ
นี่
ไปทั่วอยู่แถวอัน
เนี่ย
ครัวน่ะ
เปลือกฮะ
โอ้ยหมอเอาอันตักมานั่ง มาดู
มีเจ๊ใจว่าห้องเมื่อไหร่มาเจ้านั่น
เนาะแต่มันมีแต่เลือดเต็มมันสิมีหยังใส่
บักหน้ามาว่าซั่น
พี่อ่านตัว
ว่าคบก็มีแต่เลือด
แซ่บหรือเปล่า มันบ่เผ็ดเนาะ
พอดีเราเพชรน้ำมันสิกินบ่หมด
สืบต่อทำกันยา
ถ้าตำแบบนี้กินกับปิ้งปลาเค็ง
ปิ้งปลาเค็งปิ้งปลาดุกหน้าเนาะ
ประกอบก็แซ่บ
พันปลา ปลาธรรมชาติ
จักมื้อสิไปเยี่ยงก็แล้วพาย มื้อน่ะไปหลายๆเติบอยู่
นั่นเนาะ
ปลาขอเลย
อืม
ตอนแรกมันตายแล้วปลาแบบตื่นขึ้นมามันเป็นปลาขอใส่ตู้เย็น
อืม
ตกติ้ง
บ่เบิ่งพายมันน่ะก็เป็นแต่มันบ่กุยเนาะ งูควายบ่ค่อยลง
ไปไป
เขามาดู
โอ้งัวควายเขาลงไหน
เรื่องว่าเขากล้วยเขาเอง
มันก็บ่หลาย
อืม
น้ำบ่น้ำลายมันบ่เป็นตะกุยปานใด บ่กุยซะนะเบิ่ง น้ำใสงามก็ดอก
พายชอบพายหนึ่งน่ะกินปลาบ่ได้
กุยบ่
น้อยมันห้อง มีห้องมันมีน้ำมันจะลาม
เออ
นอกจากยามแล้งแล้งอีหลีพู้นละ
มันจังบกเนี่ยบ่
อ้าว ยามนี้น่ะกินบ่ได้น้ำมันยังหลาย ถ้าติดแฮลงว่าหั่น
เขากันบอกกิน
เป็นขี้ข้านโพด
กินเสร็จ
แซ่บๆน้อง
เดี๋ยวพูดนี้
เป็นนัวแต่เป็นนัว
พอดีแล้ว
ไปดีกว่า
ทำจางมันจะเผ็ดนะลุง
กินกับวุ้นเส้นนี่พอดี
ชมผมเชยจัง ไปละพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจและติดตามรับชม
ยังว่าบ่เผ็ดบ่สู เผ็ดหั่นแหละ
ส่งแม่บ่ลูกพี่น้อง
ส่งแม่บ่ลูกพี่น้อง
เผ็ด